ครับวันนี้ไปส่งฟางนะครับหนึ่งร้อยก้อนครับกับ Isuzu D-Max นะครับ อัดเต็มที่นะครับ ต่อคอก ร้อยก้อน ติดสายไฟครับ ไปไป ร้อยก้อนครับก้อนละห้าสิบบาทนะครับ เป็นบล็อกเล็กนะครับบล็อกคูโบต้า หนึ่งร้อยก้อน ติดสายไฟติดสายไฟ ติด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  <laughs> ติดสายไฟ หนึ่งร้อยก้อนอัดเต็มที่ ได้หนึ่งร้อยก้อนนะครับต่อท้ายออก รอไม้ก่อน ก้อนละห้าสิบบาทนะครับส่งเขตใกล้เคียงนะครับ บล็อกสวยๆเลยนะครับฟางสวยๆบล็อกแน่นๆครับ ไหนเสยังไม่เห็น ไหนเส อ่า ไปขึ้นไปขึ้นไป <laughs> เน่สองยวงเฮ้ย ข้างล่างบ่ พูดพูดไม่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  ร้อยก้อนร้อยก้อน มือยาวสาวได้สาวเอา เอามา ร้อยก้อนครับก้อนละห้าสิบบาทพร้อมส่งนะครับเขตใกล้เคียงอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ เป็นบล็อกคูโบต้านะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับผม อ่าไม่ไปน้ำ <laughs> ไป เรียบร้อย
Ba, ba của coi nhau, hoặc là tôi nhau của cha.